ห้องเนอะมื้อนี้นะ มาท่านผู้ชม นี่พี่น้องอยู่นี่ อยู่ห้อง ว่าสิ ให้เมียตำแจ่วพี่น้องโอ้โหโอ้จับเจ็บพี่น้องเอ้ย เฮ้ย คอยแจ่วแน่กินชม คอยแจ่วหวาน เจ็บขาท่านผู้ชมเอ้ย สิให้เบิ่งรอบๆห้องแอร์นะพี่น้อง แต่แอร์บ่เย็น <laughs> พัดลมใส่พัดลมเนี่ยกับแอร์เนี่ยมันบ่เย็นพี่น้อง เนาะ แต่เบิ่งรอบๆห้องนะพี่น้อง พัดลม นะครับ มันบ่ค่อยเย็นแล้ว เนาะ มีสองห้อง อันนี้เป็นห้องรับแขก เดี๋ยวก็จะเบิ่ง แทนแทนพุ่นทางหลัง นะพี่น้อง ห้อง คุณหมออามนอนนะครับผม โอ้ แดดพี่น้องเอ้ย มา ความแดดบ่ให้เว้าท่านผู้ชม โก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 จิบขาท่านผู้ชมไล่หมูวันขายหมู หมูตำขาพี่น้องเอ้ย หมูตำขาแล้วก็เจ็บขาแบบนี้ เนาะ มื้อนี้ค่อยสิไปเอา ค่อยสิเอามะม่วงพี่น้อง อีล่าเอาคุมานี่มานี่ได้ล่ะ ล่ะเอ้ย กินเอาคุมาแน่ เอาคุใส่มะม่วงแน่ เก็บมะม่วงนะครับผม เก็บมะม่วงนะครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะ นี่ไง มะม่วง โอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ป่ะ
นี่แน่มะม่วง ใส่คุไปเอาคุไป
รอยุ่นรอตัว
ไปเอาคุไปลูกไป
เราไปกิน น้ำที่กิน
สิกินมะม่วงนะครับวันนี้นะ
น้ำที่กิน กิน
คุมะม่วงของเรานะครับผม
กินปะ จะขึ้นมาเด้อข่าว
คลิปนี้สิ พี่น้องมีแต่รถ รถรถตายตายหมดพี่น้องเลย สวัสดีสวัสดีพี่น้องมาเนี่ยต่อคลิปเมื่อกี้นี้เด้อ เมื่อกี้นี้ยังกิบพี่น้อง มากินหมักม่วงกินส้มน้ำกัน อยู่ใต้ต้นมะม่วงพี่น้อง นี่มะม่วง ต่อคลิปเมื่อกี้นี้เนื้อทำส้ม มาก็อยากมากิน กินลาย เจ็บท้อง
บ่กิน เขาอิ่มแล้ว
เห็นบ่พี่น้องมางมักม่วงเห็นมาทางหลังเห็นบ่ เห็นบ่ทำ ใต้ต้นมะม่วงเนาะ กิน นี่แก้วของเรานะครับผม นี่เนี่ยเนี่ย
ตีฟ้าปิดมาเลย
ไปอยู่นี่ เขาบอกบ่หันเข้ากล้องนำ เขาหันเข้ากล้องนำก็กินคนเดียวพี่น้อง เขาว่าผมบ่หันเข้ากล้อง เขากินคนเดียวเขาอยู่นี่ละอยู่ใต้ต้นมากม่วงนั่นเองนะครับผม มากม่วงนี่ก็มันสุกอันนั้นมันๆนะพี่น้อง มาเด้อสิบแซ่บน้ำกันเด้อท่านผู้ชม อืม
นี่แหละ
อืม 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 ลืมเอาไม้พี่น้อง อืม
คือม่วงนะ มะม่วง เอ๊ะ มาอยู่ยังเดี๋ยวนี้หมดมันตึก ถ่ายคลิปเลยเด้ เห็นบอกเด้
มานั่งพี่
นะ
ลูกชายพี่น้อง
โอเค
สวัสดีกล้องไหม
สวัสดีกี
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
สวัสดีลูกชอน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
มันก็มาแห้งเลย
มาได้พี่น้อง
ไม่พี่น้อง
มากินมากินมะม่วงน้ำ อานาเบ้านากินเด้อว่าสิ
กิน มา มาแค่กินได้ มาเอามะม่วงค่ะทุกคน มะม่วงง่ายค่ะ เอาไม่ได้ เอาคันมันตกเจ็บเด้อ มันหล่นไปเอา เออ เอาขึ้นมาจะไปเก็บเด้อ กินได้จะเอาไปเก็บเด้อ นี่มันสิบ้าให้ ไปเอาให้ ตกแล้ว อีพ่อไปเอาแม่ ตกแล้วอีพ่อ ตกแล้วไปเอาแม่พ่อ
บ่พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้วเด้อไปเก็บกันเด้อเออ
เจ้าไปดัก
เล่นเล่นขาจะเป็นห่วงเด้อ
เจ้าไปเด็ก หอมๆพี่น้องเอ้ย หอมไปเลยไปเด็ก
ไม่มาอีกเอาไม้มาอีก ทำไมมาให้เอื้อยไว้ เอามาแน่มาไว้ปอนปอนไม้มาให้เอื้อยแน่ ปอนปอนไม้ให้เอื้อยกินแน่ มีว่าปอนไม้ให้กินแน่ เดี๋ยวเขาลงไปเอาเองก็ได้
บ่ เอากินส้ม
ในทาปอนนี้เอาจับให้เด้อ เออ
ดื้อดื้อกินน้ำพี่น้องเอ้ยลูกชายคอย
เอาละ มา
เวลาที่มันถ่ายคลิปมันมาให้หยัง
ไอ้พ่อ
ไปแล้ว พอแล้ว
อย่าขึ้นไปเดินเท้า ที่ไปเอามะม่วง ไอ้พ่อพวกเขาขึ้นไปเด้อ อ่ะ อย่าเท้า อ่ะอย่าเท้า อ่ะ อย่าเผากันไหม เฮ้ยอย่าพาอย่าพาอย่าพาไป จับไปไหม อ้าวมัน อย่าพาเอ้ย อ่ะ พอไหม อ่ะกิน กิน พอได้ เอาเลย อ่ะ เอาดิ ฮะ เป็นเป็นเอาเลย โอเค
จอกของเรานะครับ
หรือว่า
แก้ว
ถ้าปฏิกินไปทางหน้า ห้ามัน ทุกวันดีนะคะ สวัสดีค่ะ โบ ก็ขึ้นได้เลย จะขึ้นจะขึ้นเดี๋ยวมันตก ตกลงขาหักเอวซอย ไปขึ้นไป ฟ้าแม่ขึ้นไปเอามะม่วงได้นั่นได้นั่นได้ ไปกินไปเอามะม่วงไหม
คลิปนี้ก็
พาแม่
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube น้อยคำโชคในเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้ก็สิจบแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง
ม่วงมันตกในเดียว